สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษสิพามากินตำบักหุ่งกับทอดเนื้อเห็นบ่คะเนี่ยทอดเนื้อแห้งหมูแห้งซั้นดอกเว้าผิด แล้วก็อันเดี๋ยวสิมีคลิป อันถัดไปนะคะ อันนี้ก็คือตำมะหุ่งเรา โอ้โอ้โอ้แล้วก็อัน อันนี้เขาเอิ้นหยังก่อน <laughs> ครก ครกประจำตำแหน่งอีกแล้ว <laughs> ครกประจำตำแหน่ง โอ้ มื้อนี้คิดอยากกินอันตำบักหุ่งเผ็ดๆนะคะ กับอันบ่มีผักบ่มีหยังดอกค่ะมื้อนี้ แต่ว่า จุ่มข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ข้าวเหนียวเราเต็มเลย คิดอยากแบบนี้ ง่ายๆค่ะบ่มีผักบ่มีหยัง มีบักเขืออยู่ตำใส่เลย ง่ายๆ ผักเราบ่เน้นมื้อนี้อืมหมูแดดเดียวเฮ็ดเองค่ะ อืมอืมนัวบักหุ่งกรอบๆค่ะ อันการ์เด้นอยู่ทางข้างนี่กว่าสิได้มานั่งหลบ อันนี้นะคะ มันแดดค่ะ ว่าสิไปนั่งอยู่กลางสวนพู้นล่ะ มันคือสิแดดแรงแท้หั้นดอกตายพอดีเลยตายแดดพอดีก็เลยได้มานั่งพื้นอัน ตากพงตากผ้าอิหยังแดดดีค่ะ แห้งแล้วอืมอืมมีแรงคิดอยากหมดมื้อมื้อนี้อืมบักเขือตำใส่เป็นหน่วยค่ะ เอาข้าวเหนียว ติบหนึ่งสิกินหมดบ่ ข้าวเหนียวอยากย่อมอยู่ค่ะ อิ่มไว เพิ่นหนัก หนัก เพิ่นข้าวเหนียวนี่หนัก มันฮ้อน โอเค บ่ได้บ่ได้ไหม้เด้อค่ะเนื้อ <laughs> มันเป็น สี เหลืองทอง <laughs> อยู่ในห่มอันหน้าเป็นดำๆจั่งใดบุ ดำกระช่างเนาะพี่น้องเนาะ คนมันดำ <laughs> แซ่บ สมใจแล้วมื้อนี้ คืออยากกินหมดมื้อหมดวัน สมใจแล้ว อืม ฮะ สุดยอด เอา นอกก็จักเสียงอิหยังบุ ปึ้งๆปังๆ มีคลิปอยู่ค่ะเฮ็ดอัน หมูเดดเดียว เดี๋ยวว่างๆเอาลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ตรงข้ามถนนตรงข้ามค่ะเพิ่นเฮ็ดอั่นเพิ่นสร้างบ้าน สร้างหมู่บ้าน แต่เก่าก็คือจั่งเลิกเมือแล้วค่ำปานนี้ มื้อนี้เฮ็ดอิหยัง หือ พริก จำน้ำ อืม แซ่บนัวค่ะ แห้งดีดีว่ามันสิบ่แห้ง แห้งโพดพู้น ไปลวกข้าวปุ้น ข้าวเหนียวนั่นนู่นนี่ ดีนะคะที่บ่ได้ลวก คันยามหิวนี่อยากกินไปหมด เนื้อแดดเดียว ต้องต้องมีมันติดค่ะ คันบ่มีมันนี่บ่แซ่บ ต้องมีมันติด อืมกรอบ อืม อืมไผมักคือกันบ่ค่ะบักหุ่ง มันโลกปกเปก มักตอน ตอนน้อยตอนแลบแล้วก็บ่แซ่บ ต้องมาโลกปกเปกจั่งซี้ค่ะ จั่งแซ่บ อืม เขือตอแหล อืม เน่า หวาย สุดยอด มะเขือเล่นกะ ตำใส่เลยค่ะบ่ บ่ได้ปอดบ่ได้หยัง วิ่งได้อรรถรส แหลกแน่บ่แหลกแน่ มะเขือเทศหวานหวาน ไผ ไผมักกินคือกันบ่ บักนาวบีบใส่ หวาย แซ่บ ซดน้ำ ยังกับบ่ม่อม ตำบักหุ่ง ข้าวเหนียว ข้าวปุ้นบ่ค่ะ <laughs> บ่ม่อมดอก เสียงรบกวนเยอะมากเลย เดี๋ยวสิได้ปิดคลิปแล้วล่ะพี่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิเบื่อ มีแต่เสียงรบกวนอิหยังบุ ยามสิบ่อัดคลิปนี่บ่มีเสียงหยัง คำใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งก่อนไป ผู้ใด มัก ก็กดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจแหน่เด้อค่ะเด้อ อ่ำเพจก็ ครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษนะคะ แล้วก็ ช่องทาง YouTube ก็พิมพ์ลงไปเลยค่ะว่าศศิประภาฮิวเป็นภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็จะขึ้นมาอยู่ นะคะ คลิปนี้ก็จะไปแล้วซ้ำนี่ค่ะ เดี๋ยวจะกินต่ออยู่ เพราะว่าเสียงมันแบบว่าอันนั้นเหลือซะเหลือเกิน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ